สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะแบบ5ตัวนะคะเทียบชน5สูตรนะคะพร้อมชุดประมวลผลนะคะ2ตัวบนนะคะก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เด่น10หน่วยบนนะคะแบบ5ตัวนะคะเทียบชน5สูตรนะคะ สถิตินะคะในการเดินของเขานะคะ80งวดขึ้นนะคะน่าจะประมาณ90งวดได้นะคะแต่ว่าแอดเขียนไว้80งวดขึ้นแล้วกันนะคะแต่ว่าที่แอดนะคะ ปริ้นออกมาให้นะคะก็คือ20งวดนะคะ สมาชิกนะคะที่มีโปรแกรมอภิโชคนะคะสามารถนะคะแคปแล้วก็นำไปเข้าดูได้นะคะว่าสูตรเนี่ยเดินจริงไหมนะคะแต่ถ้าใครไม่มีโปรแกรมอภิโชคนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วิธีการคำนวณนะคะด้านหลังนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้ หลักแสนร้อยบน10บน3ครั้งหน่วยบน2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะ2บวก3เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก1นะคะเท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2นะคะเท่ากับ3เราจะได้นะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะในสูตรที่1นะคะ6 7 9 1 3สูตรที่2นะคะเราใช้หลักหมื่น2ครั้ง10บน หน่วย ล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก6ฮะ8บวก6 เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เราจะได้นะคะเด่น10หน่วยบนในสูตรที่2นะคะ4 6 7 8 9สูตรที่3นะคะ10บน2ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2หน่วย ท้าย ครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าครั้งที่3 0บวก8เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก3นะคะเท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราจะได้นะเด่น10หน่วยบนในสูตรที่3นะคะ3 5 6 7 9สูตรที่4นะคะสูตรที่4เราใช้หลักพัน หน่วยบน หน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1นะคะเท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้นะเด่น10หน่วยบนในสูตรที่4นะคะ0 4 5 6 7สูตรที่5นะคะ10บนหน่วยบน10ล่าง2ครั้ง หน่วยล่าง3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง <coughs> ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่8 0บวก9เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5บวก1เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1นะคะเราจะได้นะ เด่น10หน่วยบนนะคะในสูตรที่5นะคะ4 6 7 8 1ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะอันนี้แอดปริ้นมานะคะ20งวดนะแต่ว่าเขาเดินมาแล้วนะคะ80 90งวดนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นนะคะของงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเนี่ย แอดยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยตัวแรกที่เขาชนนะคะชนที่9ตัวต่อมานะคะที่ชนนะคะก็คือ2แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชนนะคะก็คือ6นะคะ ในลักษณะที่ชน4ใน5สูตรแบบนี้นะคะเรา สามารถนะคะแบ่งได้เป็น2กรณีก็คือเราเอาเป็นตัวเด่นนะคะ9 2 6เนี่ยจะเป็นตัวเด่นในลักษณะแบบนี้นะคะหรือว่านะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือ9นะคะ9 9 9 9แบบนี้นะคะ9นำไปจับนะคะ9 4 9 6 9 7 9 8 9 0แบบนี้นะคะก็จะได้นะคะเป็น <coughs> 5 คู่ชุดนะคะอันนี้แอดยกตัวอย่างนะคะ9 4 9 6 97นะคะ98นะคะแล้วก็90นะคะจะได้เป็นถ้า9มานะคะตัวเด่น9มาก็จะได้5คู่ชุดแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่า2นะคะ2ก็จะมี2 2 2 2 2ก็มาจับนะคะ2 4 2 6 2 7 2 8 2 0แบบนี้เหมือนกันนะคะถ้า6นะคะ6ก็จะมี1 2 3 4นะคะ6มาจับกับสูตรนี้นะคะ6 9 6 1 6 2 6 3 6 4ลักษณะแบบนี้นะถ้าเอามาจับก็จะได้ทั้งหมดนะคะ15คู่ชุดไปกลับแบบนี้นะคะ อันนี้ออกมาที่309นะคะก็เข้ามานะคะอันนี้กรณีที่1เราได้เป็นเลขเด่น9นะคะแล้วก็กรณีที่2เราก็จะได้คู่ชุดนะคะ0990แบบนี้นะคะ ก็ฝนตกนะคะแอดทำคลิปทั้งฝนเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแอดไม่ได้ลงคลิปให้นะเพราะว่า <coughs> เจ็บคอนะคะ มีความเสี่ยงนะคะที่จะเป็นโควิดอยู่นะคะเพราะว่าคุณครูประจำชั้นนะคะของตัวเล็กนะคะติดโควิดนะคะแจ้งมาวันอาทิตย์นะคะแอดเองก็มีอาการเจ็บคอนะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโควิดอยู่นะคะแต่ว่า ลองตรวจครั้งแรกดูแล้วนะคะ ทั้งของแอดทั้งของลูกชายนะคะ ก็ยังไม่มีผลบวกนะคะว่าติดนะคะแต่ว่าต้องเฝ้าดูอาการนะคะเพราะว่า ช่วงเจ็บคอด้วยมันก็มีจากหลายสาเหตุนะคะเพราะว่าเจ็บคอเนี่ยอาจจะ แอดอัดคลิปไว้เนาะการใช้เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็เลยทำให้ มีโอกาสที่จะเจ็บคอได้นะคะฉะนั้น หรือว่าอาจจะมีโอกาสนะที่จะติดโควิดได้แค่เพียงว่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะยังนะคะ ไม่ เราอาจจะยังตรวจไม่เจอนะคะต้องรอเวลานิดนึงนะคะก็ช่วงนี้ก็เฝ้า สังเกตอาการอยู่นะคะทั้งตัวแอดเองแล้วก็ตัวเล็กนะคะแต่ว่าตัวเล็กยังไม่มีอาการอะไรนะคะก็เลย แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะว่ามีโอกาสที่จะติดอยู่นะคะก็เลย จริงๆอยากจะ save เสียงด้วยนะคะแต่ว่าก็มีบางสูตรที่ยังไม่ได้ลงให้สมาชิกเลยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังไหวนะคะไม่ได้มีอาการอะไรนะคะมีแค่อาการที่ เจ็บคอนะคะตอนนี้เจ็บคอเฉยๆนะคะอาจจะพูดไปแล้วก็อาจจะมีเสียงแห้งแบบนี้นะคะลักษณะนะแต่ว่าไม่มีอาการไข้นะคะตัวร้อนนะคะหรือว่าปวดหัวรุนแรงอะไรแบบนี้นะเบื่ออาหารอะไรเนี่ยยังไม่มีอาการมานะคะฉะนั้นก็อาจจะแจ้งสมาชิกไว้นะคะถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะว่าแอดอาจจะติดโควิดนะคะจะเจอกันอีกทีนึงหลังจากที่หายแล้วนะคะแต่ว่าถ้า ไม่ได้เป็นอะไรมากนะไม่ได้ติดนะคะหรือว่าอาจจะติดแต่ว่า อาการไม่ได้หนักรุนแรงนะคะก็จะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยนะคะแล้วก็โควิดก็กำลังระบาดด้วยนะคะฉะนั้นก็อัตราการเสี่ยงมีอยู่แล้วนะคะเด็กก็เริ่มเปิดเทอมด้วยนะคะมาพร้อมทั้งฝนทั้งโควิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนในงวดนี้กันเลยนะคะ ตัวชนตัวแรกนะ6ตัวชนตัวต่อมานะคะ7 9มี3สูตรนะคะ1มี2สูตรนะคะ3 4มี3สูตร8นะคะ ก็เราได้ตัวชนในงวดนี้นะคะ2ตัวนะคะก็คือ6กับ7นะคะ เพื่อนๆนะคะชอบไหมนะคะระหว่าง6กับ7นะคะ เลขคู่ในงวดนี้นะคะตัวที่แอดชอบนะคะแอดชอบอยู่2ตัวนะคะก็คือ6นะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะอีกตัวหนึ่งที่ชอบส่วนตัวก็คือ4นะคะแต่ว่าในนี้เนี่ย4มีอยู่3สูตรนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่า4จะมาไม่ได้นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะถ้า4มาเนี่ยเราก็จะเอา4นะคะไปจับนะคะตัวชนตัวนี้แบบนี้นะคะ2สูตรนี้ที่ไม่มี4ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ตัวชนในนี้ก็จะมี6นะคะ7นะคะ9นะคะ3 4ก็ไปจับนะคะ4 6 4 7 4 9 4 3ในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือจับได้2กรณีนะคะหรือไม่นะคะอาจจะ6มานะคะตามสูตรก็ได้นะคะอันนี้เราก็มองวิเคราะห์นะคะในหลายๆทางนะคะส่วนเลขคี่นะคะในงวดนี้เนี่ย <coughs> ชอบอยู่2ตัวนะคะก็คือ7นะคะกับ1นะคะชอบในหลักหน่วยนะคะชอบ อยู่ในหลักหน่วยนะคะแต่ว่างวดที่แล้วน่ะ แอดชอบ9แค่ตัวเดียวนะคะในหลักหน่วยนะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยหลักหน่วยน่ะเด่น2ตัวนะคะพอๆกันเลยนะคะก็คือ1กับ7นะคะแต่ในนี้เนี่ย1มีแค่2สูตรนะคะส่วน7เนี่ยแอดเลือกมานะคะก็ ชนกันนะคะถึง5สูตรนะคะฉะนั้นเพื่อนๆลองเลือกพิจารณาดูนะคะแต่ว่าแอดก็ยังไม่ทิ้งนะคะตัวชอบของแอดนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ1นะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ6กับ7นะคะสามารถเลือกพิจารณาได้นะเพราะว่าเราไม่มี guideline นะคะ แอดไม่ได้ลงคลิปนะคะก็ ต้องนะคะใช้สูตรที่แอดมีนะคะมาวิเคราะห์นะคะฉะนั้น ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยจะสามารถไปตรงกับกองสลากไหมนะคะเพราะว่างวดนี้ก็หวยสัญจรบึงกาฬด้วยเนาะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจนะคะก็ดูสูตรไปก่อนก็ได้นะคะรวบรวมไว้ก่อนนะคะงวดหน้าถ้าสูตรไหนเข้านะคะเราค่อยเอามาเป็น guideline ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะชุดโปรแกรมนะคะประมวลผลนะคะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ5สูตรนะคะ06 07 16 17 26 27 34 36 37 46 47 49 56 57 66 67 68 69 77 78 79นะคะ21คู่ชุดเนี่ยเป็นคู่ชุดโต๊ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวเด่นของเรานะคะที่เป็นเด่น3ตัวนะคะที่ เป็นสูตรเก่านะคะ ก็คือ146นะคะเด่น10หน่วยนะคะอันนี้เด่น10หน่วยนะคะ สูตรที่เรายัง ใช้งานเคยลงสูตรแล้วก็ใช้งานอยู่นะคะ146ในนี้เนี่ยจะมีคู่ชุดนะคะ06นะคะแต่ว่าในงวดนี้แอดมองว่านะคะเลขคี่นะคะอาจจะเด่นกว่าเลขคู่นะคะในลักษณะของแอดนะคะฉะนั้นแอดไม่ได้มองว่าน่าจะมาที่คู่คู่นะคะแอดมองว่าน่าจะมาที่คี่คี่หรือว่าคู่คี่มากกว่านะคะฉะนั้น06แอดอาจจะไม่ได้เลือกนะคะ07นะคะ16นะคะคู่ชุดนี้นะคะชุดที่แอดเลือกนะ17นะคะ26เป็นคู่คู่แอดไม่ได้เลือกนะคะ27 34 36นะคะ37นะคะ46นะคะคู่คู่47นะคะ49 56นะคะ57 66 67นะคะ68 69 77 78 79ค่ะก็จะมีคู่ชุดนะคะที่ติดนะคะ146นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือคู่ชุดที่ เป็นคู่คี่กับคี่คี่นะคะที่แอดเลือกนะคะเพื่อนๆอาจจะงงว่าอ้าวตัวอื่นก็มีติด146ทำไมแอดไม่เลือกนะคะแอดเลือกนะคะตัวที่ติดนะคะ คี่คู่คู่คี่ในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวที่เป็นคี่คี่นะคะอันนี้เลือกจากความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะส่วนคู่ชุดอื่นนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับงวดนะคะวันที่1มิถุนายนนะคะ 2568 นะคะชอบตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ